อ่าสวัสดีครับนักเรียนทุกคนแล้วก็ท่านผู้ชม อ่าอื่นทุกท่านด้วยนะครับอ่าวันนี้ก็เป็นวันแม่นะครับ ก็มีข่าวนะครับรายงานจากของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือว่านาริตนะครับอ่าก็บอกว่าวันนี้เกิด อ่าฝนดาวตกนะครับเพอเพอร์เซอิดนะครับ ซึ่ง อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในกลุ่มดาวเพอร์ซิอุสนะครับ อ่าอันดับแรก อ่าเราจะเห็น สีขาวๆนะครับพาดกึ่งกลางท้องฟ้านี่เลยนะครับ สีขาวๆจางๆเนี่ยเขาเรียกว่าทางช้างเผือกนะครับ อ่าก็คือเป็นกาแล็กซี่ของเราเองนะครับ ซึ่ง เราเวลาประมาณห้าทุ่มนะครับ ถึงตีสองนะครับของคืนนี้นะครับ เป็นฝนดาวตกของวันแม่นะครับ ก็จะเกิดในกลุ่มดาวเพอร์ซิอุสนะครับ ทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือ เยอะๆหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับกลุ่มดาวเพอร์ซิอุสจะเริ่มขึ้นประมาณห้าทุ่มนะครับ อ่าก็ขึ้นมาเรื่อยนะครับ เห็นไหมครับ อ่าทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในกลุ่มดาวนี้นะครับ อ่าถ้าใครนอนดึกหน่อยนะครับ แล้วก็ อ่า ไม่มีเมฆมารบกวนนะครับ ถ้าจะเห็นชัดขึ้นก็ประมาณสักตีหนึ่งนะครับ เพราะว่ากลุ่มดาวนี้จะขึ้น สูงแล้วนะครับ อ่า ประมาณตีหนึ่งถึงตีสองนะครับ ก็คือสังเกตที่กลุ่มดาวเพอร์ซิอุสนี้นะครับ ก็ ถ้าประมาณตีสองนี่ก็อยู่สูงจากท้องฟ้าก็ สิบยี่สิบ องศานะครับ ไม่ได้อยู่กลางท้องฟ้านะครับ อยู่ที่บริเวณขอบๆนะครับ เงยหน้านิดเดียวถึงนะครับ ก็กลุ่มดาวนี้เขาบอกว่าจะเป็นฝนดาวตกเพอร์เพอร์เซอิดนะครับ อยู่ตรงกลุ่มดาวเพอร์ซิอุสนะครับ ก็คือเป็นเทพเจ้าที่ตัดคอเมดูซ่านะครับ เห็นไหมครับ อ่า ถือว่าเป็นเทพเจ้าที่มีความกล้าหาญนะครับ สามารถตัดคอเมดูซ่าที่มีศีรษะเป็นงู มีผมเป็นงูได้นะครับ อ่า โดยที่ อ่า อันนี้คือดวงตาของเมดูซ่านะครับ อ่า เราจะเห็นประมาณหนึ่งร้อยสิบดวงต่อหนึ่งชั่วโมง ก็หมายความว่าถ้าเราหารหกสิบนะครับ ก็จะประมาณสองดวงต่อนาทีนะครับ ประมาณสองดวงต่อนาทีนะครับ ก็ถ้าใครสามารถรอชมได้นะครับ ก็ช่วง อ่า ถ้าสักเที่ยงคืนนะครับ อ่า สักเที่ยงคืนก็จะเริ่ม เริ่มเห็นโผล่ โผล่พ้นขอบฟ้านะครับ อ่า นะครับ ก็ถ้าเป็นยังไงก็ใครได้ดูได้ชมนะครับ สามารถคอมเมนต์ ตรงในคอมเมนต์ได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ Kru Job ก็ อ่า มีแค่นี้นะครับ